เขาบอกเหรอว่าเขามาจากเพจ
ใช่ครับ
เขาว่าไง
บอกว่าตามมาจากสวทครับ
โอ้โห
ไลฟ์สดข่าวนั้น 31,000 กว่าคน
โอ้โห
คุณ
วันนั้นมาถ่ายคลิปแล้วเป็นไงบ้างครับ
ขายดีแบบสุดๆ ต้องกราบขอ ตั้งสติก่อนกราบขอขอบพระคุณป๋ามากครับ ที่ทำให้มีวันนี้ ขายโคตรดี
เขาบอกลูกเขาบอกเหรอว่าเขามาจากเพจ
ใช่ครับ
เขาว่าไง
บอกว่าตามมาจากสวทครับ
โอ้โห
ไลฟ์สดข่าวนั้น 31,000 กว่าคน
โอ้โหเอ้ยของเรามันอร่อยแหม
ขอบคุณที่เมตตาผมด้วยนะครับ ป๋าครับ
นะ นี่ครับ นี่ก็เป็น
10ทั้งหมด10 ไม้
คนทำมาหากินคนหนึ่งนะครับที่เราเห็นแล้วเราก็ชื่นชมนะครับก็มาทำคอนเทนต์ง่ายๆบ้านๆนะ แต่เขาทำอร่อยอยู่แล้ว นะครับเราก็ชื่นชมเชียร์ โอ้เนี่ยดูครับดูความน่ากิน บาร์บีคิวนะครับไม่ใช่พ่อค้านะครับ
ครับผม
พ่อค้า
ป๋ามาไลฟ์สดขายดิบขายดีขายเทน้ำเทท่า
มี โอ้โหเทน้ำเทท่า
สุดยอดเลยครับป๋าขอบพระคุณที่เมตตาน้องด้วยครับ จัดไปเลยครับ
โอ้โหดูสิแล้วครับเนี่ย
ผู้มีพระคุณ สำหรับผู้มีพระคุณ
ดูครับมาเห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับ ขายดีขายดีนะ เวลาเราไปทำคอนเทนต์เนี่ยบางทีเจอร้าน บ้านๆร้านข้างถนนนะแบบทำอร่อยอย่างเงี้ยเรา ก็ดีใจ
ป๋า
นะครับดูเนี่ยเป็นดาราเลยวันนี้โอ้ขอถ่ายรูปด้วยแค่มาละ
ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณที่เมตตาด้วยครับมีวันนี้พ่อป๋าครับ
น่ารักน่ารักน่ารัก เกิดไปทำยังก็มาออกทุนให้งั้นน่ะ
ขอบคุณครับ